ฝนเป็นคนออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ แต่ก็ไม่ลืมหันมาใส่ใจตัวเองด้วยการเลือกที่นอนเพื่อสุขภาพ กับนี่เลยที่นอนจาก Sleep Happy นะคะ รุ่น Atlantis V2 Latex ที่นอน Pocket Spring เสริมยางพาราธรรมชาติสำหรับที่นอนรุ่นนี้นะคะ จากอาการปวดหลังที่ฝนมีเพราะออกกำลังกายนะคะ ตั้งแต่ได้ลองนอนเนี่ยคือรู้สึกว่าดีขึ้น ส่วนในเรื่องของการจัดส่งนะคะ ที่นี่จัดส่งที่นอนแบบสุญญากาศในกล่อง ขนย้ายง่ายสะดวกมากทุกคน พอเราแกะออกมานะคะ คลี่ออกมาก็คือที่นอนก็คือฟูเลยคือชอบมาก และที่นอนนะคะก็ยังเป็น Pocket Spring 5 โซนค่ะ สปริงแยกการทำงานแบบอิสระนะคะ ช่วยรองรับสรีระได้ 5 ส่วนตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า และช่วยลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีอีกด้วย รวมถึงช่วยกระจายน้ำหนักของร่างกาย และช่วยลดแรงกดทับระหว่างนอนได้ดีทีเดียว ในเรื่องของการปวดหลังที่ฝนปวดหลังน้อยลงนะคะ เพราะว่าที่นอนเนี่ยเป็นยางพาราธรรมชาติแท้ ช่วยจัดแนวกระดูกสันหลัง และบรรเทาอาการปวดหลัง มาต่อกันที่ผ้าหุ้มพรีเมียมปาล์มนะคะ สัมผัสเนี่ยนุ่มสบาย ดีไซน์เรียบหรู ระบายอากาศได้ดี ป้องกันไรฝุ่นและแบคทีเรีย สรุปก็คือใครอยากหายปวดหลังต้องจัดแล้วล่ะค่ะ ที่สำคัญเขาจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยด้วยนะคะ จะใกล้จะไกลเนี่ยก็ส่ง สนใจสามารถติดต่อ Sleep Happy ได้ทุกช่องทาง หรือดูรายละเอียดด้านล่างได้เลย